คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะแอดกะเดินทางมาตามตัวเลขพระธุดงค์เมืองเลยนะคะ ค่ะเมื่อนี้เนาะค่ะทางนาลามนี่นายห้านะคะและแอดมินเนาะค่ะกะนำน้ำมาถวายปู่หาแพกนะคะ แล้วก็ไม้กวาดเนาะค่ะเพอปู่เพิ่นบอกว่าถ้าได้เข้ามาหาปู่ให้ ซื้อน้ำกับ ไม้กวาดมาให้น้ำแน่ว่าสั่นค่ะท่านผู้ชมในมื้อนี้เนาะค่ะ นาให้ห้านาลามนี่และแอดก็ได้นำมาถวายปู่นะคะ แล้วก็จะมาตามตัวเลขแนวทางเนาะค่ะงวดวันที่สิบหกธันวาคมที่จะถึงนี้ให้กับ เอฟ ซี แฟนช่อง ได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเนาะค่ะสำหรับตัวเลขของปู่ธุดงค์เมืองเลยนะคะเพิ่นก็ เลขวิ่งนะคะบ่พลาดจักงวดเนาะค่ะส่วนจับคู่นะคะก็มีเขาไม่รู้เป็นเรื่องปกติ แต่งวดที่ผ่านมาก็ เข้าแปดห้าห้าแปดนะคะ สำหรับงวดวันที่สิบหกธันวาคมที่จะถึงนี้ก็มาไปเบิ่งไปฟังน้ำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมว่า ตัวเลขปู่ธุดงค์เมืองเลยเพิ่นจะวางแนวทางให้ ตัวใดแน่นะคะ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าเจริญพร
เอามื้อนี้ก็นำ จตุปัจจัยหรือว่าน้ำนะครับกับ ไม้กวาด ไม้ไฟจันทร์ ใส่สอย กับน้ำดื่ม นะครับมาถวายนะครับ ก็โอกาสนี้ก็ถวายเลยครับผม น้ำดื่มหกแพ็คกับไม้กวาด
สาธุ
สองด้ามนะครับ
อ่าวัดว่าเนาะ
ครับ
พอดีช่วงนี้เมื่อวานพศก็บ่น ยายนวลก็ยายน้อยยายนางเพิ่นก็ นำมาถวายอยู่ว่านนี่คำคำ
ครับ ครับ
นำ
ครับอยากมาถามเว้าเรื่องอันกำแพงที่เฮ็ดแล้ว บัดนี้ก็เลยสิมาฝาก
อ๋อ เรื่องมันไล่ซื้อ เอฟ ซี เนาะไล่ซื้อปฏิพันธ์นั่นเขียนไว้เขียนไว้เพราะว่ากระดาษแผ่นมันหาย
ครับ ครับ
เขียนซื้อไว้อยู่ เออ เอฟ ซี ที่เออคันเพิ่น ติดตามเพิ่นเบิ่งอยู่ตอนนี้ก็ แจ้งซื้อมาให้เด้อ <laughs> ไล่ซื้อหาย
แต่ว่ากำ
เอฟซีของรัฐมานี่เนาะ
ครับ
ของรัฐมานี่
จ้า
กำแพงก็เฮ็ดแล้วแล้วล่ะ
กำแพงเฮ็ดแล้วแล้ว แต่ว่าเขียนเสื้อขาดแต่ซื้อ
ขาดแต่ซื้อ
ก็ได้ก็ได้เขียนเสื้อรัฐมานี่กับ เอฟ ซี ละไว้
ครับ
แต่ว่าลายซื้อที่เขียนไว้กระดาษมันหาย แล้วก็ติดต่อมาท่านหา อ่า รัฐมานี่เนี่ยพอยห้าเนี่ย
ครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาบัดนี้เฮาก็ มาขอแนวทางจาก พระอาจารย์หรือว่าจากปู่อีกนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าอยู่นะครับห้าแปดแปดห้า
ก็ตอนนี้เรียกให้ตัวสุดท้ายเนาะแปดห้าแปดห้า
ตัวสุดท้ายนะครับ
ฝันเมื่อคืนสุดท้ายฝันว่าเขาเป็ดมาให้เมื่อคืนวันที่ยี่สิบเก้าเขาเป็ดมาให้สองตัว
ครับ
ตีเป็ดกับสองแปดเป็ดกับแปดน้ำแปดเนาะ คู่บาเพิ่นไปนั่นเพิ่นไปได้ตดตัว สองแปดห้า
เมื่อคืนสุดท้ายแม่นบ่ค่ะ
คือสุดท้ายว่าจะโทรไปบอกกันนั่นเขามาอยู่ สองแปดห้าเต็มเต็มเนาะ
โอ้เสียดายแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะงวดวันที่สิบหกธันวาคมเอาไหมค่ะโอ้
เอาไหมเอาไหมเนาะไอ้พวก
เอาไหม
แต่ว่าวันนี้ก็ฝันคักฝันเนี่ยฝันคักก็วันหันเพราะว่า
ครับ
ทำต้องกลับบ้านนี่อยู่นี่ฝันมีมีขึ้นว่านเนี่ยฝันคัก
ค่ะ
ฝันขึ้นแรกต่องวด ก็จะไม่ปลูกเฮียนเฮ็ดเฮ็ดเฮียนนะครับ เฮ็ดเฮียนหลังหนึ่ง เขาจะโศกันว่าเฮ็ดจังมือสิแล้วกัน ผู้ชายเขาจะบอกว่าสร้างสร้าง หกสิบเจ็ดมือ
อืม
หกสิบเจ็ดมื้อ
หกสิบเจ็ดมือ
สิบเจ็ดมื้อ
หกสิบเจ็ดมือสิแล้วกันเอ้า วางสันเนาะสันเนาะ วันนี้ <coughs> ได้ไปแล้วกับหมู่ก็กับหมู่เก่า แต่สมัยท่านบวชพุ่นละ หมู่ผู้หญิงหมู่เก่า ไปย่างข้ามสะพาน ไป แต่ว่าขาจะ ก้าวไปตกกันสะพานไปตกน้ำแต่บ่ตกมัน
ครับ
มือ มือเศร้าเส้นผู้หญิงไว้
ค่ะ
มันก็คือปาฏิหาริย์แต่บ่ตกขึ้นหรอก
อืม
เอาเอาขากลับขึ้นมาได้นะบ่ตก
ค่ะ
แล้วก็เลยว่าเลขไว้ตัวเก่าบ่สนอก
อืมปู่ก็เลย
อ่า ก็เริ่มว่า ตอนแรกก็ห้าสองเนาะห้าสอง ห้าสามกับสองหกที่เลขที่มากกันนะ
ครับ
ค่ะ
เลขฝันหกเจ็ด ก็ฝันอะไรครับ สอง แปดสองห้าบ่นะแปดสองห้า
ค่ะแปดสองห้า
อ่าแต่เลขมากกันสองแปดหก แต่มาฝันอีกนี่มันมาฝันมาขึ้นว่านมาขึ้นว่านมันไม่เรามาตัดถนนเส้นนี้ล่ะ อันนี้ อยู่ข้างทางไป มันเป็นผงไงไป เจ้าไปเห็นกบไงตาแดงจึ้งครึ่งอยู่
อืม
โอ้ยมันเขามาตัดถนนทางผ่านมัน จะเขาเอาน้ำมาเสาะเขาเอาน้ำมาหดมานั่นสาดมัน
ค่ะ
ตาแดงจึ้งครึ่งก็เลยไปเอามือสองมือไปโจมมันออกมา ตัวใหญ่กบไปโจมมันออกมามันมาเสียอยู่เอิกอยู่ ใส่เอิกเนี่ย
อืม
ศูนย์หลายศูนย์หลายพะนะ
อืม
เออ
ศูนย์หลายศูนย์หลายเขามาตัดวันทางพะนะ
ค่ะ
เพราะว่า ผงเล่าหันอยู่หันผงบอกง่ายอยู่หัน ตาแดงจึ้งครึ่งอยู่เอาลิ้นมันคือสิมาขายมาเลี้ยเขาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อืม
ศูนย์หลายศูนย์หลายมาเดี๋ยวเพิ่นก็ <coughs> เพิ่นบอกขึ้นเนี่ย เก้าศูนย์สาม
อืม
อืม
เก้าศูนย์สามพัน ก็เท่านั้น เฮ้ยผู้เมียเสด็จขึ้นตัวบัดนี้
เก้าศูนย์สามแต่ว่าปูก็เขียนสามเก้าศูนย์
เก้าศูนย์สามแต่ว่าฝัน แต่ว่าฝันค้าคักที่ฝันนั่นนี่เขาต้องมาโยนนี่เขาก็ฝันขึ้นนี่แหละมันขึ้นว่านนี่แหละที่ฝันคัก้
โอ ป้าเพิ่นบอกเป็นโตเพิ่นด้วย
บอกเป็นตัวตัวเดียว
แต่แต่ปู่เขียนในนั้นไว้สามเก้าศูนย์
แต่ของมักตัวนี้
อ๋อแต่ว่าการท่านผู้ชม
อ๋อ
อ่า
อืม
อันนี้กับ
เพิ่นบอกเก้าศูนย์สามแต่หลวงพ่อมาเก้าสามเก้าศูนย์
เอาเขียนไว้น้ำกัน
โอ้
อืม
เอาเอาสามเก้าศูนย์นำ
ค่ะเก้าศูนย์
อืม
สามเก้าศูนย์นำเนาะ
อืม
เพิ่นบอกเพิ่นบอกศูนย์เก้าศูนย์สาม
เพราะว่า ครับ
เก้าศูนย์สาม
ตัวเพิ่นบอกกันนะ
แต่ว่าหลวงพ่อเรามา
นะ
สามเก้า
เก้าสาม
สามเก้าศูนย์
ศูนย์
สามเก้า
เก้าสามศูนย์เก้าศูนย์สาม
เรามาสามเก้าศูนย์
เพิ่นห้องบอกเก้าศูนย์สามเนาะ
อืม
เก้าศูนย์สามที่เพิ่นห้องบอกนะ
ค่ะ
เก้าศูนย์
ศูนย์แห้งจนได้เก้า
อืม
สาม
ศูนย์สาม
อ่า
เนี่ย
อืมเอา
เพราะว่ามาตัดทางเพิ่น
บัดนี้ ให้ว่าเป็นตัวมักตัวเด่นเนาะปูเก้าเก้าสามเก้าศูนย์นี่เนาะ
<laughs> อ่า
เอาตัดเลนเอาเด้อ
เพราะว่าฝัน
เนี่ย
ก็ฝันดีครับงวดนี้ไหม
คัก
อืมค่ะ
ไม่ได้ว่าแตกสามตัวผมว่า
โอสาธุ
สาธุ
ฝัน
ปังปังๆเนาะ ปูบาดนี้
ได้เฮ็ดเพิ่นมาสร้างเฮ็ดเฮียนใหม่ให้
ค่ะ ตัวสองตัวตัวหกเจ็ดฝันที่แรกปูบ่มักบ่จ้ะ
ก็มักคือกันเด้อพอขึ้นแรกมันสำคัญเสียที่ขึ้นแรกกันนะ
เนาะ
ก็ยัง
อืมเอา
ขึ้นแรก
ว่าว่าหันละมันเป็นพันได้แปดหกแปดหั่นน่ะ
ขึ้นแรกต่อหมวดบ่จ้ะปู
อืมต้องวดตัวเดียวคือหกเจ็ด
หกเจ็ด
บอกสองตัว
เอาขีดเส้นใต้
ค่ะ
ว่าหกสิบเจ็ดมื้อ
ให้แล้ว
ขีดเส้นใต้แล้ว
กับหาสองไงนะ
กับหาสองเนาะ
อ่าเขียนใต้กับสามตัวนี่ละก็
ค่ะ
ตัวเน้นนะ
น่าตัว
ขีดเส้น
คะปอ
นี้นะ
ใต้หาสองน้ำ
อ่านี่ละ
อ่ะ ขีดเส้นใต้ไว้แล้วตัวเด่นตัวเน้น เพราะว่า
มีซ้ำนี่ละ
อ่า ตัวเด่น
เพราะเรานิมิตดีดีฝันดีดีงวดนี้นะมันใจหลายก็งวดเหมือนกันนะงวดนี้
มั่นใจคัก
เพราะว่าเพิ่นมาสร้างเฮียนใหม่ไหม
ค่ะ
สร้างเฮียนใหม่ก็มาฝัน เห็นฮอด หมู่เก่าคือพอใส่กับผู้สาวเก่าสิมามามักเขาสิแหม
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีขึ้นว่า มันชั่วแม่นอยู่บ่ซั่นดอกความคิดความมันน่ะนะ
จ้า
มันใจก็งวดต้องหันอันนั้นไปว่าหันว่ามั่นใจหลายปานนี้ แต่งวดนี้มั่นใจ
งวดวังหันบ่มั่นใจก็ยังเข่าอยู่เด้แปดหาเนาะจ้าปู
บ่มั่นใจ อ่า แม่น แต่งวดนี้มั่นใจหลาย กายร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรงวดนี้มันเถอะ
ค่ะ
เพราะฝันดี
เรียกงามตัวน่ะ
เก้าศูนย์สามตีกบ
กบ
ศูนย์หลาย
กบบอกไงเออตัวบอกไงโจมมาใส่เอิบ
ค่ะ
น้ำตามันก็สิไหลออกน้ำตากบน่ะ
อืม
โจเลยโจมพันว่า เขามาเฮ็ดหนทางผ่านพัน น้ำเขาเอาน้ำมาสาดมานั่นใส่ <coughs> น้ำสาดน้ำเสาะใส่ผู้ถือถือถือตัวเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
น้ำตาเพิ่นเลยไหลออกบัดนี้เลยโจมมันขึ้นมา มันเจ้าที่เจ้าฐานเพิ่นนี่ล่ะยงส่งกันนะผมตัวใหญ่เดียวที่ตัวซ้ำๆพี่เนาะซ้ำแพ็กน้ำพี่เนาะ
กบใหญ่
กบใหญ่
กบใหญ่แล้วก็มาศูนย์
แล้วสองมือจวมเนาะ
ค่ะ
ก็นิมิตก็ฝันดีอยู่ฝันดีอยู่ ขึ้นแรกตองวันเราฝันว่าเฮ็ดเฮียนใหม่ เพิ่นก็มานั่นบอกว่า <coughs> มันโสกันว่าจักมือจังสิแล้ว หกสิบเจ็ดมือจังสิแล้ว แล้วมันขึ้นตองวดอ่ะ
ค่ะ อ่าน
พิจารณาเบิ่งใส่กับอาจารย์กับเลขผู้เพิ่นนั่นน่ะ
ครับ
พิจารณาเบิ่งดีๆวิเคราะห์เบิ่ง คันเป็นจั่งใดคันมีโศกมีไส้ก็มาสร้างกำแพงซอยแหน่กำลังสร้างกำลังแปลงอยู่ เออสำหรับ
ครับ
เอฟ ซี ผู้เบิ่งอยู่ ที่เพิ่น เนาะได้ท่านมาเนาะไล่ซื้อรุ่นไล่ซื้อเพิ่นเด้อ <laughs> บอกเพิ่นนะ
แจ้งมาใหม่นะเดี๋ยวซื้อไปเขียนใส่ให้ใหม่ครับ
อ่า เขียนซื้อใส่ให้
แต่ว่ากำแพงเห็นแล้วแล้วละซ่องซ่องที่จองมานั่น จากว่าคุณหยังบ่เรื่องซื้อ
เดี๋ยวถ้าย้อนไปเบิ่งคลิปก็สิ สิเห็นอยู่เพราะว่าเราได้ลงคลิปไปอยู่
ครับ
แต่ว่าสิค้นหา ก็สิเห็นอยู่ดอกคันค้นหา
ครับถ้าคนหาเห็นก็สิได้มาเขียนให้รถละ
สิได้มาเพิ่ม
สิมาเขียนให้ใหม่เขียน
ครับ
เติมให้เนาะจ้ะ
ซื้อเพิ่นใหม่เนาะเพิ่นมันก็มีความตั้งใจมา
อืม
มาสิมาท่านนำเนาะอยาก ฝากฝังซื้อไว้ในใส่กำแพง
อ่าตัวเลขปูงวดนี้เนาะจ้ะงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เด่นสองกับสามตัวรองคือหกกับห้าจับคู่มีห้าเก้ากับหกเจ็ดกับห้าสอง ตัวเด่นกับหกเจ็ดกับห้าสองเนาะจ้ะปู
แม่น
ขีดเส้นใต้
ค่ะสิขีดเส้นใต้ไว้ให้แล้วสามตัวแปดสองห้า สองแปดหก สามตัวก็สามเก้าศูนย์กับเก้าศูนย์สามนี่ตัวเด่นตัวมักเนาะจ้ะปู
นี่ละตัวฝันนี่ขึ้นนั่นเพราะว่าแต่มาอยู่ภูมินี่ผมก็ฝันก็คักนี่แหละผมก็บอกนี่
ค่ะ
สามเก้าศูนย์สามนี่แหละผมก็บอกแต่บัดนี้หลวงพ่อเขียนนั่นตัวหลวงพ่อมักเก้าสามเก้าศูนย์หลวงพ่อเลยเขียนสามเก้าศูนย์บัดนี้ <laughs> แต่ตัวคนมาบอกเก้าศูนย์สาม
ครับ ตัวตัวได้ยินในฝันคือเก้าศูนย์สาม
แมน
แต่ว่าหลวงพ่อมักสามเก้าศูนย์เอา
สามเก้าศูนย์ ก็ตัวเดียวกัน
เอา
ตัวเดียวกัน
คือเก่า
ขอบคุณขอบคุณหลวงปู่หลวงตาหลายๆเด้อที่ให้แนวทางแก่ญาติโยม
ละ ก็เป็นแนวทางเนาะ
ให้เป็นจริงเด้องวดวันที่สิบหกก่อนปีใหม่นี่
ฝันดีอยู่ดอก
ครับ
ค่ะ
คิดว่างวดนี่คือว่าที่นั่นนี่ดอกฝันดีอยู่
สาธุ
ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งเด้อ
ครับ
โรคภัยแห่งหลายเสมอนี่เนาะ
ครับ
ก่อนที่ยังก็วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งดีๆมันคำคำเจ้าของหายากอันนี้มาเสี่ยงกสิปีใหม่แล้ว <coughs> ไฟไม่ดวงก็สิมีโศกมีใช่ใส่ปีใหม่ล่ะคิดเบิ่งให้ดีพิจารณาเบิ่งกัน
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังก็สิขออวยพร ให้ ญาติโยมเมื่อว่าเทพซี่ จงมี <coughs> สุขภาพร่างกายแข็งแรง โรคภัยจะมาได้มากำกายขอให้มีอายุวันนะสุขะพละ มีอายุวันโนสุขังพลังสาธ
ส
สาธ
ุ
าธุุ